จากหน่วยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยใต้สามสิบเก้าหน่วยวิษณุครับ อ่าก็ ร่วมกับวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งยี่เยาวราชนะครับที่กรุงเทพนะครับ
กับพี่น้องสมาชิกทุกๆคนช่วยกัน
อ่าแล้วก็พี่น้องสมาชิก หน่วยบรรเทานะครับชาววิษณุนะครับมาช่วยกัน นะครับ
อยากจะฝากให้กำลังใจผู้ที่ติดเชื้อโควิดยังไงบ้างครับนี่
ก็ขอให้หายไวๆครับดูแลสุขภาพกันทุกคนครับขอให้หายไวๆนะครับ
ก็วันนี้นะครับก็ในนามอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยนะครับ หน่วยใต้สามสิบเก้าฐานวิษณุนะครับ วันนี้ก็จะมามอบ ถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับ ศูนย์พักพิง ศูนย์โควิด ที่นี่นะครับผม
ครับผม ก็ในนามของอบต.ย่านรีนะครับ แล้วก็พี่น้อง ชาวอบต.นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับ ที่ได้เห็น ความทุกข์ยากของพี่น้องแล้วก็มาช่วยเหลือนะครับ ในยามทุกข์ยากอย่างนี้
วิ่งหนีไม่ทันเลยนะ มันเสียมัน
แกนั้นวันนี้มาร่วมกิจกรรม ทำหมันสุนัขให้กับวัด ที่เขาไม้แก้วเนี่ยเนื่องในโอกาสอะไร
ครับก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตขององค์สมเด็จพระบาทพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ก็สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระแก้วเนี่ยผมในฐานะที่เป็นปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยก็ชวนน้องๆนะครับที่เป็นหมอนะครับเป็นนายสัตวแพทย์เนี่ยมาทำบุญร่วมกันนะครับมาทำบุญร่วมกันตอนก็เลยมีกิจกรรมก็คือมาทำหมันนะครับทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับให้กับหมานะครับที่อยู่ในวัดนะครับเพื่อเป็นการลดจำนวนประชากรของของสัตว์นะครับเพราะว่าแล้วก็เป็นการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับวันนี้เราก็มีทั้งการ ทำหมันนะครับผ่าตัดทำหมันแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้ครับ ก็มาชวนน้องๆมาทำบุญนะครับในใน เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ
กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านเนาะที่ได้มา ทำหมันให้กับสุนัขของสุนัขของป่าสมุนไพรนะซึ่งมันมีเยอะมาก แล้วก็คือมันจะออกเขาเรียกว่าออกลูกเยอะ ทางสำนักสงฆ์เนี่ยมีพระน้อยแล้วก็มีการเลี้ยงดูไม่เพียงพอนะก็ขออนุโมทนาบุญกับที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาทำให้นะ